ผู้ชายคนนี้ที่หล่อมาก โอเคไหม ขอเสียงกรี๊ดให้กับ คุณแจมรชตะค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณเบสรังสิตครับ เฮ้ยนี่คุณน่าจะฟังเพลงนี้มาหลายรอบแล้วนะ ช่วยร้องหน่อยนะ
ส่งยิ้มให้ความทรงจำดีๆที่มีให้กัน ในวันที่สองเราไม่มีวันจะคืนกลับมา ส่งยิ้มให้กับความฝันของเราที่เคยตั้งใจจะไปให้สุดปลายฟ้า แต่แล้วก็พังทลาย
ว่าไง
ต่างเคยต่างมั่นใจว่าความรักต้องแสนงดงาม ไม่ได้เพื่อใจให้กับความ กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร เมื่อรู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลา ไม่ใช่ความผิดของใคร แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ
เออดังๆหน่อยเมื่อกี้ของเบสดังมากเลยอ่ะ นี่เป็นไงล่ะตบตาเบสก็หาอะไรเล่นได้ตลอดเลยเนาะ
สิ่ง ต่างได้เรียนรู้ในความเป็นจริงแม้มันจะสาย อย่างน้อยพิสูจน์ความหลังที่มีจะเป็นบทเรียนที่ดีและมีความหมายลืมเลือน
ดังๆหน่อยมากต่างเคยต่าง โอ้
ต้องแสนงดงาม ไม่ได้เพื่อใจให้กับความไม่เดียงสา เป็นเช่นไร เมื่อรู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลา ไม่ใช่ความผิดของใคร แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ อ่ะท่อนสุดท้ายร้องพร้อมกันหน่อยเร็ว
รู้ว่าความรักเป็นเช่นไร เมื่อรู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลาไม่ใช่ความผิดของใคร แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก และมันไม่ใช่ความผิดของใครแค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ
เยี่ยม ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ พอแล้ว
ทุกคนปรบมือปรบมือใจเป็นปรบมือเป็นกำลังใจให้แจมกับเบสได้ไหมคะ
เริ่มแล้ว
เขาน่ารักกันขนาดนี้เราจะไม่สนับสนุนได้ยังไงใช่ไหมคะ ละครเรื่องอะไรนะ ไม่ใช่ตามหารักไม่ลืม ตามหารักที่เธอลืม ใครจะลืมก็ลืมไปแต่เราไม่ลืมใช่ไหมคะ เรามีนัดกันวันที่เท่าไหร่นะคะ EP แรก 11 เดือน 11 เลย ไม่ใช่มัวแต่ช้อปปิ้งอยู่นะ อย่าให้เห็นว่ามัวแต่กดช้อปปิ้งอยู่นะ เก็บโค้ดอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้นะทำให้เสร็จก่อน1 ทุ่มตรงได้ไหมคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กับแจมกับเบสด้วย เพราะว่าอะไรสองคนนี้ตั้งใจมากจริงๆ ทุกคนขาทีนี้ ตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นโอกาสของหลาย ๆ ท่านที่นั่งอยู่ในรั้วนี้แล้ว เพราะว่าทุกคนคือบุคคล Exclusive เราจะมี Exclusive Photoshop วิธีการนะ เดี๋ยวเราจะให้นักแสดงเนี่ยนั่งด้านหน้า และเรามีการจัดแถวเอาไว้แล้ว เราไม่มีการแซงแถวสลับแถวสลับที่กันโอเคไหมคะ โอเคนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ เดี๋ยว staff บอกให้ยืนตรงไหนก็ยืนตรงนั้น